สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในช่วงต้นคลิปนี้เราก็จะพาไปดูบรรยากาศการเก็บผลปาล์มร่วงนะคะ ซึ่งพวกเราก็ใช้เวลาเก็บราวๆสองชั่วโมงค่ะ เก็บไปคุยกันไปค่ะ เพลินๆดี อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเวลาว่างนะคะ หลังจากที่มนทำงานช่วงเช้าเสร็จเนาะ ก็มาช่วยคุณชายเก็บปาล์มร่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในลูกปาล์มที่เขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันนะคะ พอได้ปาล์มมาจำนวนหนึ่งนะ คุณชายก็จะเอาไปขายค่ะ ซึ่งก็พอได้ค่าอาหารแมวอยู่เนาะ วันนี้ช่วงกลางวันอากาศก็ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็มีแสงพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งก็ส่องเป็นสีเหลืองทองให้กับต้นปาล์มสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเก็บผักที่มีอยู่ในสวน เราก็จะเอาเศษอาหารเอาไปฝังไว้ในสวนของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งของชะอมค่ะ มนก็ตัดกิ่งมาแล้วก็มาปักชำไว้ ตอนนี้น้องก็เริ่มแตกยอดออกแล้วนะคะ นิดหน่อย เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูต่อไปว่าน้องจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่ว่าใดๆก็ตามจะไปหาตัดมาชำเพิ่มนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิ่งของกะเพราที่เหลือจากการซื้อมาจากตลาดค่ะ เอามาปักๆดู ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนคิดว่าน่าจะปักน้องติดเนาะ แล้วก็โหระพาปกติก็ปลูกไม่ค่อยโตนะ แต่ว่าคิดว่าคราวนี้จะต้องปักชำติดแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าปักมาหลายวันแล้วเนาะก็ยังไม่ตายเนาะ เดี๋ยวอันนี้มนจะเก็บมะอึกนะคะ เอาไปใส่น้ำพริกกะปิค่ะสำหรับถั่วพูที่จะเก็บในวันนี้ก็จะเอาไปเพิ่มกับถั่วพูเดิมที่เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำถั่วพูน้ำมันหอยค่ะสำหรับน้ำพริกกะปิใส่มะอึกนะคะ ก็รสชาติดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมากินกับถั่วพูอ่อนๆค่ะ เพื่ออรรถรสนะคะ เราก็ยกถ้วยน้ำพริกมาจิ้มที่ต้นกันเลยนะคะ ไหนๆเราก็เจอกับความบริสุทธิ์ความคลีนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพบกับทิชชู่ห่อนี้นะคะ ซึ่งห่อนี้มีอยู่ สี่ร้อย แผ่นนะคะ เดี๋ยวมนจะเอาแผ่นนี้ออกมาให้ดู เป็นเนื้อที่แบบละเอียดมากนะคะ บางเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็มนจะได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ห่อนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ก็หารแล้วตกไม่ถึง สิบ บาทต่อห่อ ซึ่งประหยัดมากๆเลย ในระหว่างนี้เราก็จะเอาไปทดสอบนะคะ กับน้ำ ซึ่งก็มนเปิดน้ำผ่านานมากเลยนะคะ ซึ่งก็ลองเอามาคลี่ดูอีกทีหนึ่ง ก็ยังเป็นแผ่นอยู่นะคะ แต่ถ้าดึงแรงๆหน่อยก็ขาดปกติ แต่ถือว่าโอเคใช้ได้เลย กลับมาที่กินถั่วพูเหมือนเดิมค่ะ มนก็จะเด็ดอ่อนๆเลยนะคะ ก็จิ้มกับน้ำพริกกะปิใส่มะอึกไป ไม่เหม็นเขียวเลยค่ะ ถ้าเป็นอ่อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลย แต่ถ้าแก่ขึ้นมามนไม่ค่อยชอบกินดิบๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มนก็เอาไปทำเป็นผัดน้ำมันหอยนะคะ ซึ่งก็กินง่ายขึ้นอร่อยดีค่ะ แล้วก็ปลื้มปริ่มในประโยชน์มาก และที่ปลื้มที่สุดคือปลูกเองค่ะสำหรับใครที่ต้องการทิชชู่คุณภาพดีนะคะ แบรนด์คนไทยไปใช้ มนแนะนำทิชชู่บ้านไผ่นะคะ ในตะกร้า